ครับ คำถามต่อไปครับ ญาติธรรมถามว่า บางครั้งสวดบ่อยๆนะครับสวดหลายรอบนี่ก็เขาเมื่อยปากครับ ถ้าแค่ฟังเฉยๆได้บุญไหมครับ
นึกดิ นึกดิ เวลาสวดเนี่ย มันไม่ใช่เบาง่ายๆนะสวดมนต์เนี่ย มันไม่ร้องเพลง มันไม่เหมือนร้องเพลง พอร้องเนี่ยมันเพลินทั้งวันเนี่ยเพลง ใช่ไหมเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่สังเกตมายุคหลวงตานี่ ร้อง2 วัน 2 คืน อ้าว มันเลงมันไล่ไม่ไล่ไม่เลิกไง บรรเลงมันไล่ถึงไล่กูก็ไม่เลิก เพราะกูเมา กินมันก็ร้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเพลินไปเรื่อยๆนะใช่ไหม แต่สวดมนต์น่ะทำยังไงให้มันเพลินเอา มันก็ต้องใช้เวลาแหละ
ครับ
ถ้าเพลินได้เมื่อไหร่ก็จบหลักสูตรพรหมปัญโญนะจ๊ะ เพราะคำว่าเพลินเนี่ยไปไหนมันก็สวดแล้วก็เพลิน สวดในห้องน้ำก็เพลิน ทำอะไรอยู่ก็เพลิน นอนกับเมียอยู่สวดก็เพลิน ทำอะไรก็เพลินน่ะถ้ามันเพลินน่ะเวลาสวดน่ะทำยังไงให้มันเพลินน่ะ
ก็คือ24 ชั่วโมงเลยนะใช่ไหมครับถ้าทำอะไรอยู่
ถูกต้องนะฮะเพราะเราไม่รู้เราจะตายชั่วโมงไหนอ่ะ มันกำหนดไม่ได้ว่าเราตายชั่วโมงไหน
คือบางทีเขาก็สงสัยว่าอาจจะอาบน้ำอยู่ก็สวดครับกลัวว่ามันจะ ไม่ดีหรือเปล่าครับ
โธ่เวลาสวดมนต์จิตเราไปไหนอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเราที่ไหน
ครับ
อยู่ที่หลวงปู่อยู่ที่จักรพรรดินู่น ยืนนอนนั่งกินนอนสวดมนต์
ครับ
อริยบททั้งสี่นะครูบาอาจารย์ท่านก็สอนกันทั้งนั้นน่ะ แก้ผ้าก็สวดได้ สวดได้ทุกอริยบท
ครับ โอเคกระจ่างแล้วนะครับ